พลังศรัทธา อีสานสายมู ใครที่ชอบเที่ยวสายธรรมะ หรือคนที่ชอบเดินสายไหว้พระไม่ควรพลาดนะครับ บอกเลยนะครับว่ามาที่หนองบัวลำพูไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กับ แปด เส้นทางหลักที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปให้ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีที่ไหนกันบ้าง สำหรับใครนะครับที่มาหนองบัวลำพูนะครับที่แรกที่คุณควรจะมากราบไหว้สักการะนะครับก็คือศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับเพราะขนาดอันมาที่นี่ครั้งแรกนะครับอันยังได้รับพลังที่ฮึกเหิมแล้วก็บารมีของท่านมากๆเลยนะครับยังไงอันขอตัวไปกราบสักการะท่านก่อนนะครับ เริ่มกันที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเราต่อกันมานะครับว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเคยตั้งทัพที่หนองซำช้างหรือหนองบัวลำพูในปัจจุบันครับต่อมาในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงให้สร้างศาลสมเด็จพระนเรศวรขึ้นที่นี่ตั้งแต่นั้นนะครับที่นี่ก็กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจพี่น้องชาวหนองบัวลำพูมาที่นี่ขอเรื่องการเลื่อนตำแหน่งเรื่องก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่นี่จะมีการรำบวงสรวงทุกวันที่สิบแปดมกราคมของทุกปีครับ ออกจากที่นี่แล้วไปต่อได้ที่อนุสาวรีย์พระวอพระตาและหอเจ้าแม่สองนางครับ เรามาต่อกันที่วัดมหาชัยครับอยู่ไม่ไกลจากศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับที่นี่มีพระธาตุใหญ่ให้กราบไหว้มีหอไตรกลางน้ำสำหรับเก็บพระคัมภีร์พระไตรปิฎกแล้วที่สำคัญนะครับวัดแห่งนี้มีพระบางคู่ให้บูชามาขอพรให้อยู่เย็นเป็นสุขขอน้ำขอฝนเพราะทุกวันที่สิบสามเดือนเมษายนของทุกปีนะครับจะมีการอัญเชิญพระบางคู่ออกมาขึ้นรถบุษบกให้พี่น้องประชาชนได้สรงน้ำกันครับ เราไปต่อกันที่วัดศรีคูณเมืองนะครับมีพระพุทธรูปอยู่ในสถูปเรียกว่าหลวงพ่อพระชัยเชษฐาธิราชในบริเวณใกล้เคียงมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สมัยก่อนชาวบ้านนำน้ำในบ่อไปรักษาโรคกันครับปัจจุบันนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ยังใช้ในการประกอบพิธีสำคัญต่างๆเช่นพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับมาที่นี่เขาบอกว่าให้ขอเรื่องสุขภาพเรื่องของอายุมั่นขวัญยืนกันด้วยนะครับ ออกจากที่นี่ไปต่อได้ที่ศาลหลักเมืองและอาสมปู่ฤาษีเกตแก้วครับ และตอนนี้นะครับอันก็อยู่ที่ศาลปู่หลุบนะครับซึ่งเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์มากๆของที่นี่เลยนะครับส่วนใหญ่นะคนที่มากราบไหว้นะครับจะมาขอเรื่องโชคลาภเรื่องการสอบเข้ารับราชการนะครับแล้วก็เรื่องคู่ครองและถ้าใครนะครับอยากจะมากราบไหว้และได้ความสมปรารถนานะครับต้องมาทุกวันอังคารที่ไม่ตรงกับวันพระนะครับส่วนใหญ่ที่นี่นะครับจะมาแก้บนด้วยหัวหมูแล้วก็รูปปั้นไก่ชนนะครับที่สำคัญนะครับรางวัลที่หนึ่งเคยออกจากที่นี่มาแล้วด้วย ปู่หลุบท่านเป็นคนหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอพยพมาลงหลักปักฐานที่บ้านลำพูหรือหนองบัวลำพูในปัจจุบันครับท่านเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่มีคาถาอาคมจึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคุ้มแต่พอเมื่อท่านเสียชีวิตนะครับก็ขอมาอยู่กับพระวอพระตาผู้สร้างเมืองหนองบัวลำพูพระวอพระตาก็ให้ปู่หลุบมาช่วยรักษาเขตแดนครับปกป้องรักษาคนที่เดินทางปัจจุบันศาลปู่หลุบมีอยู่สี่ทิศรอบจังหวัดหนองบัวลำพูครับนักแสวงโชคชอบมากันที่นี่ครับหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ ยังคงอยู่ในอำเภอเมืองกันนะครับวัดถ้ำกรองเฮนภายในบริเวณวัดกว้างขวางสงบร่มเย็นพระอาจารย์หลวงปู่ขาวอนาลโยพระวิปัสสนากรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นได้อาศัยอยู่ในวัดแห่งนี้เป็นสถานที่วิปัสสนากรรมฐานจนวาระสุดท้ายของท่านครับ ไปดูเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตเข้าไปกราบสักการะเสร็จแล้วอย่าลืมไปชมพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโยกันนะครับภายในพิพิธภัณฑ์มีเรื่องราวและของใช้ต่างๆของหลวงปู่ขาวให้ได้ชมครับ เรามาต่อกันที่วัดถ้ำเอราวัณนะครับอำเภอนาวังที่นี่มีรูปปั้นช้างเอราวัณพาหนะของพระอินทร์ให้สักการะ และมีบันไดถึงหกร้อยยี่สิบเอ็ดขั้นครับเพื่อขึ้นไปสักการะพระพุทธชัยศรีมหามุนีตรีโลกนาถ ส่วนใหญ่คนที่มากราบไหว้ที่นี่นะครับส่วนมากก็จะมาขอการงานนะครับโดยเฉพาะอาชีพราชการโดยเฉพาะคุณครูนะครับถ้ามาวันพุธแล้วนะครับก็จะได้กันทั่วหน้าเลยส่วนของกราบไหว้ของแก้บนเนี่ยครับก็จะมีอาหารเช้านะครับจำพวกอ้อยแตงโมกล้วยแล้วก็มะพร้าวครับ ออกจากที่นี่สามารถไปต่อได้ที่วัดพระพุทธบาทภูเก้าและเกาะกลางน้ำห้วยน้ำบองครับ เราข้ามมาที่อำเภอสุวรรณคูหามีถ้ำสุวรรณคูหาโดยพระชัยเชษฐาธิราชได้เข้ามาทำนุบำรุงเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยหก และได้สร้างพระพุทธรูปหน้าปกที่ชื่อว่าหลวงพ่อพระชัยเชษฐาธิราชเป็นพระพุทธรูปศิลปะแนวล้านช้างประดิษฐานอยู่บนฐานปูนปั้นรูปพญานาคเจ็ดเศียร มาที่นี่ขอพรเรื่องอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เรื่องการเดินทางให้ปลอดภัยครับ ปิดท้ายกันที่แหล่งเรียนรู้โฮงคำสุวรรณเชษฐาเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำเครื่องประดับทองด้วยเทคนิคแบบโบราณครับ คุณประสิทธิ์แสงโซดานะครับเจ้าของบอกว่าต้องการเอาศิลปะวัฒนธรรมที่มีอยู่ในถ้ำสุวรรณคูหาออกมาให้ชาวโลกได้เห็นครับเป็นการช่วยเหลือคนในชุมชนเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชิ้นงานของคนหนองบัวลำพูด้วยครับ ใครชอบท่องเที่ยวสายธรรมะเดินสายไหว้พระอันขอแนะนำจังหวัดหนองบัวลำพูครับและที่สำคัญนะครับไม่ได้มีแค่สถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์นะครับต่างอำเภอต่างที่นะครับก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติอีกเยอะแยะมากมายรอให้คุณได้มาเที่ยวกันอยู่นะครับยังไงอันอยากให้ทุกคนนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดหนองบัวลำพูกันเยอะๆนะครับผม